การใช้คำสรรพนามและการใช้ This study การศึกษานี้ การขึ้นต้นประโยคใหม่ด้วยคำสรรพนาม it อาจทำให้ผู้อ่านสับสนได้ว่าผู้เขียนกำลังอ้างถึงคำนามตัวใด หากในประโยคก่อนหน้ามีคำนามมากกว่าหนึ่งคำ ให้ผู้เขียนใช้คำนามที่ต้องการกล่าวถึง แทนการใช้คำสรรพนาม it เพื่อเลี่ยงการก่อความสับสนที่อาจเกิดขึ้นได้ การขึ้นต้นประโยคใหม่ด้วยวลี This study อาจทำให้ผู้อ่านสับสนได้เช่นกัน เพราะสื่อความได้ทั้งการศึกษาค้นคว้าของผู้เขียนเอง และการศึกษาค้นคว้าที่ผู้เขียนอ้างอิงถึงในประโยคก่อนหน้า หากผู้เขียนต้องการกล่าวถึงการศึกษาค้นคว้าของผู้เขียนเอง ให้ระบุให้ชัดเจน โดยใช้วลี in the current study ในการศึกษาชิ้นปัจจุบันนี้ หากผู้เขียนต้องการกล่าวถึงการศึกษาค้นคว้าที่อ้างอิงถึงในประโยคก่อนหน้า ให้เชื่อมประโยคทั้งสองเข้าด้วยกัน โดยใช้ตัวเชื่อม which หรือ that